ดีพีค่ะ แม่ค้าอยู่กับ แอคคอดG8 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะคะ มาเปลี่ยนจอ Android กันเริ่มจากการถอดหน้ากากกันก่อน เราก็จะเริ่มต้นจากการดึงตรงเก๊ะกลางเนี่ยค่ะสองมือเป็นกิ๊บนะคะ ดึงออกมาค่ะ เรายกขึ้นแบบนี้นะคะ ก็จะมีปลั๊กปลดปลั๊กค่ะ ถอดเสร็จเราจะเห็นน็อตนะคะ ถอดน็อตออกมาค่ะ สองตัวแล้วก็อีกสองตัวด้านบนนี้นะคะ ใต้นี้เห็นไหมคะหนึ่งตัวสองตัวค่ะ พอน็อตข้างบนออกมาแล้วอะค่ะ เราก็จะดึงช่องนี้ออกมาได้เลยนะคะ ติด สองมือนะคะเขามีขาอยู่เขาเลยจะติดนิดนึงเนี่ยเขาจะเป็นชิ้นใหญ่ๆติดเขี้ยวนิดนึง ข้างในก็จะมีด้านล่างอีกสองตัวค่ะถอนออกมาค่ะ พอถอดด้านล่างเสร็จนะคะ คาด คาดขอบเขาสองข้าง เอาออกมาค่ะ พอเราสอดสองข้างออกมาเราจะเจอน็อตอีกสองตัวค่ะ ขันน็อตออกมาค่ะ ถอดน็อตเสร็จเราก็ดึงออกมาเลยค่ะเขาก็จะเป็นแบบนี้ ออกมาทั้งตัวแล้วค่ะ ข้างหลัง นี่นะคะลักข้างหลังเขาเป็นแบบนี้ อ่าข้างล่างออกมาแล้ว นะคะทีนี้เอาตัวจอข้างบนออกมาค่ะ พอเราเอาข้างล่างออกแล้วนะคะเราก็จะเห็นน็อตอีกสองตัวเพื่อเอาจอตัวบนออกมาค่ะ น็อตเสร็จเราก็ดึงออกมาตรงๆเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ เอาจอเล็กๆเดิมออกค่ะลืมค่ะมีด้านบนอีกสอง น็อตทั้งหมดนะ ชักปลั๊กค่ะ สวมปลั๊กตรงเดี๋ยวเอาจอใหม่มาใส่ค่ะ สวมปลั๊กตรงใส่จอ เก็บงานสวยเสร็จเทสระบบกัน ลดเสียง ลดตรงนี้ก็ได้นะคะนี่ volume อยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะลดเพิ่ม หยุดตรงนี้ก็ได้นะคะอ่ะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะมาดูที่ ดีพีประดับยนต์ส่งงานครับผม